จากบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2521 หมวด 5 แนวนโยบายแห่งรัฐ มาตรา 56 ที่ว่า รัฐต้องจัดให้มีกำลังทหารไว้เพื่อรักษาเอกราชความมั่นคงของรัฐ และผลประโยชน์แห่งชาติ กำลังทหาร จึงใช้เพื่อการรบหรือการสงคราม เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อปราบปรามกบฏและการจลาจล เพื่อการรักษาความมั่นคงของรัฐ และเพื่อการพัฒนาประเทศ ดังนั้นกองทัพบกจึงได้จัดตั้งกองพลพัฒนาที่ 4 ขึ้น เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2532 ตามคำสั่งกองทัพบก เฉพาะที่ 52/32 ลงวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2532 โดยมีที่ตั้งหน่วยชั่วคราวณค่ายอภัยบริรักษ์ อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง และได้ย้ายเข้าที่ตั้งหน่วยปกติถาวรณค่ายรัตนพล อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2534 ซึ่งค่ายรัตนพลได้รับพระราชทานนามค่ายจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2527 นามค่ายรัตนพลนั้น แปลมาจากคำว่าขุนพลแก้ว เป็นขุนพลที่มีประวัติการรบดีเด่น เป็นผู้กล้าหาญเสียสละ และมีความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง อีกทั้งยังเป็นที่รักของคนทั่วไป จึงอยากให้ทุกคนในค่ายรัตนพลยึดถือ และปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างที่ดี กองพลพัฒนาที่ 4 จึงกำหนดให้วันที่ 27 มีนาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชทานนามค่าย และสถาปนาหน่วย โดยมีภารกิจในการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาประเทศด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคมจิตวิทยาและการทหาร เพื่อให้เกิดความมั่นคงของชาติ ภายในขอบเขตที่ได้รับมอบหมาย รวมทั้งดำเนินการให้การช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนที่ประสบภัยธรรมชาติ กองพลพัฒนาที่ 4 มีหน่วยงานภายใต้การบังคับบัญชาดังนี้ กรมพัฒนาที่ 4 มีหน่วยในบังคับบัญชาคือกองพันพัฒนาที่ 4 มีที่ตั้งหน่วยณค่ายรัตนพล อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุน และดำเนินการพัฒนาทางด้านการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ สังคมจิตวิทยาและวัฒนธรรม ภายในขอบเขตที่ได้รับมอบหมาย ขีดความสามารถ ให้ความรู้แนะนำฝึกอบรม และจัดระบบการพัฒนาอาชีพแก่ทหารและประชาชนในพื้นที่เพื่อทำให้สภาพเศรษฐกิจของท้องถิ่นดีขึ้น ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาทางด้านสังคมจิตวิทยา ให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์ทางการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติ และการฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อม ทำการรบอย่างทหารราบได้อย่างจำกัด กองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนาที่ 4 เป็นกองพันทหารช่างสนาม มีภารกิจเพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพการรบของกองทัพบก โดยการปฏิบัติงานช่างทั่วไป และเพิ่มเติมประสิทธิภาพหน่วยทหารช่างของกองพล ขีดความสามารถ วางแผนอำนวยการและกำกับการดูแลในหน้าที่ฝ่ายอำนวยการหน่วยทหารช่างในเรื่องการปฏิบัติงานช่างทั้งหมด การลาดตระเวนทางการช่าง ซ่อมสร้างและบำรุงถนน ที่ลุยข้ามท่าน้ำ สะพานเครื่องหนุนมั่น รวมทั้งดงระเบิดที่บังคับการและที่ตั้งการตั้งรับ การทำลายและรื้อถอนเครื่องกีดขวางรวมทั้งดงระเบิด จัดการบริการการส่งกำลังสายช่างรวมทั้งแหล่งน้ำสี่แหล่ง ทำการรบอย่างทหารราบเมื่อจำเป็น และกองพันทหารช่างที่ 402 กองพลพัฒนาที่ 4 มีที่ตั้งหน่วยณค่ายอภัยบริรักษ์ อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง เป็นกองพันทหารช่างก่อสร้าง มีภารกิจในการดำเนินการก่อสร้างและซ่อมบำรุง สิ่งปลูกสร้างและสิ่งอำนวยความสะดวกตามที่ได้รับมอบหมาย เพื่อพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน รวมทั้งให้การสนับสนุนการยุทธส่งทางอากาศ ขีดความสามารถ สร้างซ่อมบำรุง ถนน สะพาน ลานบิน ทำการลาดยางผิวถนน ทำการซ่อมบำรุงถึงขั้นสนามให้แก่ยุทโธปกรณ์ และยานพาหนะในอัตราอย่างจำกัด การปฏิบัติงานที่สำคัญของหน่วย ด้านการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดตั้งกองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัย แด่พระบรมวงศานุวงศ์ในวโรกาสเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคใต้ และเสด็จประทับแรม ณ เรือนที่ประทับคลองหอยโข่ง ภายในโครงการฟาร์มคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา รับผิดชอบการดำเนินงานโครงการศิลปาชีพจำนวน 3 โครงการได้แก่ โครงการศิลปาชีพบ้านหัวป่าเขียว จังหวัดพัทลุง โดยกองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนาที่ 4 โครงการศิลปาชีพบ้านเนินธรรมัง และโครงการศิลปาชีพบ้านตรอกแคจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยกองพันทหารช่างที่ 402 กองพลพัฒนาที่ 4 รับผิดชอบการดำเนินงานโครงการฟาร์มคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา ควบคู่ไปกับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกองพลพัฒนาที่ 4 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพล ส่วนราชการและประชาชนทั่วไป ได้ศึกษาเรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายรัตนพล โครงการในพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งหน่วยรับผิดชอบจำนวน 2 โครงการ ได้แก่ ศูนย์ผลิตสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนภาคใต้ตอนล่าง ค่ายรัตนพล เพื่อผลิตพันธุ์ไก่กระดูกดำและไก่กระดูกหางดำจำนวน 8,000 ตัวต่อปี และศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนภาคใต้ตอนล่างค่ายรัตนพล ผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดาจำนวน 2 ล้านตัวต่อปี เพื่อทูลเกล้าถวายขอพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชน งานด้านการฝึก กองพลพัฒนาที่ 4 และหน่วยขึ้นตรงกองพลพัฒนาที่ 4 ดำเนินการฝึกตามวงรอบประจำปี ตามนโยบายของกองทัพบกเพื่อให้กำลังพลสามารถปฏิบัติงานตามหน้าที่ขีดความสามารถตามภารกิจของหน่วย งานด้านการก่อสร้างและการพัฒนาตามนโยบายของรัฐบาล ที่กองทัพบกและกองทัพภาคที่ 4 มอบหมายให้หน่วยดำเนินการ โครงการปรับปรุงและฟื้นฟูแหล่งน้ำ โดยความร่วมมือระหว่างกองทัพบก และมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โครงการสนับสนุนกรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และโครงการก่อสร้างปรับปรุงถนนที่ชำรุดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา เพื่อพัฒนาและสร้างความสะดวกในการสัญจรของประชาชน การช่วยเหลือประชาชน ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่รับผิดชอบ รวมถึงพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ และตามสั่งการจากหน่วยเหนือ ได้แก่อุทกภัย วาตภัย ดินโคลนถล่ม อัคคีภัย ภัยแล้งและภัยพิบัติอื่น ๆ รวมถึงการฟื้นฟู ภายหลังเกิดภัยพิบัติทั้งนี้กองพลพัฒนาที่ 4 ได้จัดการฝึกพลประจำเครื่องมือช่วยเหลือผู้ประสบภัย และบรรเทาสาธารณภัย เป็นประจำทุกปี เพื่อพัฒนาทักษะขีดความสามารถของกำลังพลให้มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชน โดยกำหนดวิสัยทัศน์กองพลพัฒนาที่ 4 เป็นกำลังหลักที่สำคัญของกองทัพภาคที่ 4 ในการสืบทอดงานโครงการพระราชดำริ สนับสนุนการพัฒนาประเทศ และการช่วยเหลือประชาชน